สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับพลังกุณฑาลินีค่ะ แต่เป็นพลังกุณฑาลินีในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะ จากเพจพลังงานดีๆในชีวิตมาเล่าสู่กันฟังค่ะ พลังกุณฑาลินีบางคนว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนสติแตกได้ หรือเป็นโรคต่างๆที่ไม่ทราบสาเหตุ และไม่สามารถรักษาได้ทางการแพทย์ เพราะพลังกุณฑาลินีอยู่ในรูปของประจุไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนแบบไร้ทิศทาง เกิดการชนกันของประจุไฟฟ้าที่เข้ามา ทำให้เกิดความร้อนในร่างกาย ส่งผลให้อวัยวะภายในร่างกาย กล้ามเนื้อ กระดูก มีสภาวะความเป็นกรดสูง เกิดการแบ่งตัวของเซลล์ผิดปกติ ก่อให้เกิดโรคร้ายตามมา บางคนมีอาการแปลกๆที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ร้อนอยู่ตลอดเวลา หรือร้อนบริเวณหน้าอก อีกทั้งยังส่งผลกับอารมณ์ทำให้เป็นคนขี้หงุดหงิด น้อยใจ อารมณ์แปรปรวน ซึ่งก็มาจากการที่ประจุไฟฟ้าที่ได้เข้าแทรกต่อมหมวกไตที่ผลิตฮอร์โมนอยู่ 3 ตัว คือ คอร์ติซอล คอร์ติโซน และอะดรีนาลิน ถ้าเราทำความรู้จักควบคุม พร้อมกับสร้างวงจร และพัฒนาพลังกุณฑาลินีให้เป็นคุณอันวิเศษที่ไม่เกิดโรคกับร่างกาย แต่สามารถพัฒนาจิตวิญญาณได้อย่างไร้ขีดจำกัด จนกระทั่งพัฒนาพลังคุณอันวิเศษนี้ให้กลายเป็นพลังคุณธรรม บรรลุธรรมในที่สุด พลังกุณฑาลินีจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาจิต เพื่อสร้างเหตุปัจจัยถึงพร้อมในความสำเร็จทางจิต คนที่ฝึกทางจิตย่อมเกี่ยวเนื่องกับพลังกุณฑาลินีโดยไม่รู้ตัว เช่น การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ จะสังเกตว่าคนที่สวดมนต์มากๆ จะทำให้สมองตึงได้ง่าย และดูดซับประจุไฟฟ้าเข้ามาได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่งสมองส่วนท้ายทอย ดึงประจุไฟฟ้าจะถูกผลักออก มาที่ฝ่ามือและฝ่าเท้า และบริเวณจักระที่1 ทำให้บริเวณเหล่านี้ร้อน บางครั้งถึงกระแสบร้อนมาก เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าทำไมพลังกุณฑาลินี จึงนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเมื่อเราถูกกระตุ้นพลังงานกุณฑาลินีให้มีแรงสั่นสะเทือนอย่างสูง ประจุไฟฟ้าจำนวนมหาศาลจะขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังไปสู่สมองส่วนกลาง แล้วจะทำให้น้ำที่มาพร้อมกับประจุไฟฟ้าลอยตัวขึ้นสู่สมองส่วนกลางด้วย เกิดความเร็ววงรอบที่สูง แผ่ขยายไปที่สมองส่วนหลังและสมองส่วนหน้า ส่งผลกระทบให้สมองส่วนหลังและส่วนหน้า เกิดการอัดแน่นของพลังงาน เกิดการยุบตัวและขยายวงรอบออกไป มีการแยกประจุไฟฟ้าและอนุภาคออกจากกันตามวิถีโค้ง จนกระทั่งเกิดกระแสอัตโนมัติ สมองส่วนท้ายทอย ซิเลเบลัม จักระที่ 6 ที่เป็นตัวควบคุมระบบอวัยวะต่างๆ ให้มีความสมดุล จะหมุนปั่นด้วยความเร็ว ทำให้จักระต่างๆ หมุนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นการเปิดจักระต้องใช้พลังกุณฑาลินีที่ลอยตัวขึ้นสู่สมองอย่างมหาศาล เพื่อเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่ของสมอง ให้เป็นคลื่นความถี่สูง และสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวของมันเอง การรับรู้ถึงสิ่งที่เหนือกายภาพก็จะเกิดขึ้น มาถึงตรงนี้เพื่อนๆคุ้นๆไหมคะว่าการดึงน้ำในไขสันหลังขึ้นสู่สมองตามกระดูกในสันหลังของเรานะคะ ก็คือเป็นการทำตามที่ดร.โจ ดิสเพนซาได้บอกว่าเรามีน้ำวิเศษอยู่ค่ะ ตรงจักระที่ 1 แล้วเราก็พยายามที่จะกระตุ้นน้ำนี้ขึ้นสู่ที่จักระที่ 6 โดยการหายใจนะคะ แล้วก็กลั้นหายใจ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดพลังงานของกุณฑาลินีค่ะ เมื่อสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ที่สมองแล้ว ซิลิเบรัมจะเป็นตัวเชื่อมโยงเส้นสาย เส้นประธานที่อยู่ในร่างกาย ได้เชื่อมโยงไปนอกร่างกาย จนเชื่อมโยงกับเส้นสายของจักรวาล ทำให้เมื่อฝึกปฏิบัติ สามารถรับรู้ถึงคลื่นพลังงานและเส้นสายได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเคลื่อนไหวเป็นวิถีโค้ง ทำให้สามารถแยกประจุและอนุภาพได้ตลอดเวลา สามารถรวบรวมเส้นสายในจักรวาลให้มารวมเป็นหนึ่งเดียว ระยะทางหายไป เวลาก็ไม่มี ทุกอย่างสามารถเชื่อมต่อกันได้ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน การหยั่งรู้ในทุกสรรพสิ่งจะเกิดขึ้น เพราะพลังงานกุณฑาลินีที่ดูดซับประจุไฟฟ้า ข้อมูลมาได้อย่างมหาศาล ขึ้นสู่สมองที่อยู่ในรูปสนามแม่เหล็ก จึงสามารถหยั่งรู้ในทุกๆสิ่งได้ การเข้าใจสภาวะธรรม จากที่ได้ยินได้ฟัง ก็จะเข้าใจและสามารถรู้แจ้ง โดยฉับพลัน จากพลังกุณฑาลินีที่พัฒนาต่อยอด จนพัฒนาขึ้นสู่สมอง อยู่ในรูปวงโคจรและขับเคลื่อนเป็นอัตโนมัติ อยู่ในรูปของสนามแม่เหล็ก มีโมเลกุลจัดเรียงไปในทิศทางเดียวกัน จึงไม่ทำให้เกิดสติแตก และไม่เกิดโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งมูลเหตุก็คือพลังกุณฑาลินีนี่เอง ที่เรายังไม่รู้จักพลังงานนี้ดีพอ มันเป็นขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนไว้ในกายเรา ที่เราไม่เคยรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วเราจะทำอย่างไรให้พลังกุณฑาลินีลอยตัวขึ้นมาเพื่อพัฒนาจิตได้ พวกเราต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกาย การกระโดด การเขย่าตัว โยคะ การเคลื่อนไหวสิ่งเหล่านี้ทำให้พลังกุณฑาลินีลอยตัวได้ระดับหนึ่ง ที่จะแนะนำก็คือการใช้ท่าขี่ม้าของชาวจีน กางขาให้กว้าง ย่อเข่าให้มากๆ จะทำให้พลังกุณฑาลินีขึ้นสู่สมองมากที่สุด ยิ่งทำเป็นเวลานานจะทำให้เกิดการอัดแน่นของพลังที่ท้ายทอยอย่างมหาศาล มีการอัดแน่นพลังงานที่สมองส่วนท้ายทอย จนกระทั่งยุบตัวรวมอนุภาค และแยกประจุไฟฟ้าออกไปไกล เกิดจิตวิญญาณ อาจควบคุมระบบประสาทคู่ที่5ไม่ได้ ก็คือใบหน้า ปาก ฟัน การออกเสียงไม่สามารถควบคุมให้เป็นเสียงพูดปกติ แต่จะออกเสียงเป็นภาษาจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นภาษาคลื่น เรียกว่าภาษากูโบ ซึ่งเป็นคลื่นที่มีความถี่สูง มีความเร็ววงรอบสูง มีการขับเคลื่อนของพลังงานอย่างรวดเร็ว แต่ต่างจากองค์เทพ เพราะพลังกุณฑาลินีขององค์เทพจะไร้ทิศทาง แต่สำหรับผู้ฝึกด้านพลังสมาธิแล้ว หลังจากมีการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของสมอง เราจะต้องสร้างวงจรให้พลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน โคจรเป็นวิถีโค้ง และจะทำให้การรับรู้ รู้สึกทั้งภายในและภายนอกร่างกาย สามารถสัมผัสเส้นสายจักรวาล มาเพื่อสานร่างแหนี้ได้ รวบรวมเส้นสายของจักรวาลเข้าที่สมองส่วนท้ายทอย จนเส้นสายนั้นมีความหนาแน่นเท่ากับเป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาล สามารถเชื่อมต่อกับระบบและจักรวาลได้ ทุกที่ทุกบริเวณร่างกาย จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับสมองจากกระแสประสาทที่รับผิดชอบ อวัยวะร่างกาย ทำให้สมองถูกกระตุ้น พลังกุณฑาลินีก็จะลอยขึ้นมาที่สมองอย่างมหาศาล รวมทั้งต้องส่ายศีรษะให้พลังงานลอย รวมทั้งต้องส่ายศีรษะให้พลังงานลอยตัว เพราะเส้นเลือดที่คอทั้งสองข้าง ถ้าเราส่ายศีรษะจะทำให้พลังงานที่อยู่ในเส้นเลือดลอยตัวขึ้นมาได้ การออกเสียงเป็นการสั่นสะเทือนของพลังงาน จะเกิดจากการลอยตัวได้อีกในระดับหนึ่ง และการเคลื่อนไหวโดยการลากเส้นเมริเดียน ก็ต้องกระทำพร้อมกันทั้ง3อาการดังที่กล่าวมาแล้ว เพื่อให้พลังงานลอยตัวขึ้นอัดแน่นที่สมองให้เต็มที่ เมื่อนั้นสมองจึงจะเปลี่ยนคลื่นความถี่ดังที่กล่าวมา การลากเส้นเมริเดียนจึงเป็นจุดสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างจิตวิญญาณ หรือการรับรู้เรื่องของพลังงาน หรือคลื่นการสั่นสะเทือนรอบๆตัว เพื่อพัฒนาต่อในจิตระดับสูงขึ้นไป เช่น การบำบัดโรคโดยไม่ทราบสาเหตุ การบำบัดทางไกล การทำสมาธิในระดับฌาน การเชื่อมต่อระบบและจักรวาล โดยจุดเริ่มต้นจากพลังกุณฑาลินีที่มีองค์ความรู้ในแนววิทยาศาสตร์ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในเรื่องของพลังกุณฑาลินีในแนววิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ มีสองสิ่งที่คล้ายกันนะ ก็คือเรื่องของที่ดร.โจได้ใช้วิธีการดึงน้ำวิเศษนะคะ จากตรงจักระที่1ขึ้นสู่สมองโดยผ่านกระดูกสันหลัง ด้วยวิธีของการหายใจ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้เกิดพลังกุณฑาลินีได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสมาธิฮิวนะคะ การที่เราออกเสียงฮิวจะทำให้ตรงบริเวณที่จักระที่5ค่ะ มีการออกเสียง ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นการกระตุ้นสมองในส่วนของท้ายทอยให้มีประจุไฟฟ้าอัดแน่นในบริเวณตรงนั้น แล้วก็กระตุ้นไปที่จักระที่6ค่ะ ซึ่งจะทำให้พลังกุณฑาลินีสามารถขึ้นสู่สมองได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อนๆลองทดลองไปทำกันดูนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ พลังกุณฑาลินีสามารถที่จะเปิดขึ้นเองได้ค่ะ บางอย่างถ้ามันถึงเวลาแล้วไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมาย ก็จะไปถึงจุดนั้นได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆเข้าใจพลังงานในตัวเรานะคะ แล้วก็เข้าใจที่สิ่งที่จักรวาลกำลังรอเราอยู่ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะเข้าใจพลังกุณฑาลินีในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะ รักทุกคน สวัสดีค่ะ